เอาละครับผมเพื่อนๆทุกคนก็กราบสวัสดีกันอีกครั้งแล้วนะครับ วันนี้เราจะกลับมาต่อกันกับเหตุการณ์ความรักของลีเชียกับโซมะในนิยายยุทธศาสตร์กู้ชาติของราชามือใหม่กันอีกครั้งนะครับ โดยเรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้นจะต่อจาก EP ที่ 5 กันเลยนะครับสำหรับคำตอบของโซมะที่ยังคงสับสนว่าตนเองต้องการอะไรนั้น ก็ต้องให้เพื่อนๆทุกคนไปหาคำตอบกันได้ใน EP นี้เลยนะครับ ซึ่งทั้งนิยายและหนังสือการ์ตูนนั้นมีลิขสิทธิ์ไทยด้วยนะครับ เป็นของ Animax Book สามารถหาซื้อได้ตามร้านหนังสือใกล้ๆบ้านของทุกคนเลยนะ จริงด้วย และก็มีแอนิเมชันของเรื่องนี้อยู่ในแอปพลิเคชัน Bilibili อย่าลืมสนับสนุนของลิขสิทธิ์กันนะ หากพร้อมแล้วก็มาลุยกันเลย คำเตือน เนื้อหาต่อไปนี้มีการเปิดเผยรายละเอียดบางส่วนของนิยายเรื่อง ยุทธศาสตร์กู้ชาติของราชามือใหม่ หากไม่ประสงค์จะรับฟัง กรุณาปิดหูก่อนนะครับ ความเดิมตอนที่แล้ว หลังจากที่โซมะได้ทำการพูดคุยกับสตรีศักดิ์สิทธิ์แมรี่นั้น ตัวเขาก็ได้เดินกลับมาที่ห้องทำงานของตนเอง จากนั้นก็ได้เรียกมเหสีทั้ง 4 คนมา เพื่อทำการกอดเข้าไปเต็มรักสักหนึ่งที จากนั้นจึงได้พูดคุยกับเหล่าบรรดามเหสีของตนเอง ถึงความรู้สึกที่ตัวของโซมะสัมผัสได้จากแมรี่ ซึ่งตัวของโซมะนั้นหลังจากพูดคุยกับแมรี่ ก็ได้สับสนว่าตัวตนของตนเองในตอนนี้นั้น จะเป็นไปในเส้นทางไหนกันแน่ โดยคำตอบของคำถามนั้นก็จะเปิดเผยขึ้นใน EP นี้ หลังจากที่โซมะได้ครุ่นคิดถึงคำพูดของมาเรียยูโฟเรีย และคำพูดของแมรี่แล้ว โซมะก็ได้เอ่ยออกไปต่อหน้าทุกคนว่า ตัวฉันเองบางทีก็มีบางครั้งแหละนะ ที่คิดเหมือนกับแมรี่น่ะ โซมะเอ่ยขึ้นมาราวกับต้องการจะสารภาพต่อหน้าทุกคนที่รวมตัวกันอยู่ในห้อง คาร่าเองก็จำได้ใช่ไหมล่ะ ตอนที่อยู่ระหว่างสงคราม การปะทะกันกับกองทัพราชรัฐน่ะ ตอนนั้นอย่างนั้นเหรอคะ คาร่าที่ประจำอยู่มุมห้อง ก็พึมพำขึ้นมา ใช่แล้วล่ะ ตอนนั้นน่ะ อยู่ระหว่างการต่อสู้กับขุนนางทุจริต แล้วก็ไกอุสที่ 8 แล้วนะ ตัวของผมน่ะพยายามปิดผนึกตัวตนของตัวเอง แล้วก็ทำตัวในฐานะของราชา เพื่อปกป้องจิตใจของตัวเองจากแรงกดดันที่ถาโถมเข้ามาน่ะ ถ้าเกิดไม่ทำแบบนั้นแล้วก็ความหนักหน่วงของชีวิตที่สูญเสียออกไปจากคำสั่งของผม ก็คงจะเล่นงานผมอย่างหนักเลยนะ จากนั้นโซมะก็ได้พูดต่อไปอีกว่า ก็เพราะว่าเป็นมนุษย์เนี่ยเลยทนทุกข์อยู่กับความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ การตัดสินใจแม้ว่าจริงๆแล้วจะไม่อยากทำแต่ว่าในตอนนั้นนะก็ถูกบังคับให้ต้องสู้ ตัวของฉันก็เลยพยายามปฏิบัติตัวในระบบที่มีชื่อว่าราชาน่ะ แม้ว่าจะเป็นการทำตัวในฐานะเครื่องจักรไปโดยไม่รู้สึกตัวก็เถอะนะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเครื่องจักรแล้วก็จะไม่รู้สึกทุกข์ใจแล้วนะ โซมะ ลีเชียที่เห็นโซมะเอ่ยขึ้นมาเช่นนั้น ได้พึมพำขึ้น พร้อมกับใบหน้าที่ดูเป็นห่วง แต่ก็ยังคงฟังโซมะพูดต่อไป แล้วก็ตอนที่ถูกคาร่าถามน่ะว่าไม่กลัวตายหรือไง ในตอนนั้นเองแหละ ที่ฉันน่ะรู้สึกตัวถึงความบิดเบี้ยวของตัวเองที่ยอมรับแม้กระทั่งความตายได้ในฐานะราชาน่ะนะ ถ้าเกิดตอนนั้นคาร่าไม่พูดสะกิดใจฉันเอาไว้แล้วก็ ตอนนี้จะเป็นยังไงก็ไม่รู้น่ะ บางทีตัวฉันเองอาจจะกลายเป็นมนุษย์ราชาที่ยอมรับฐานะเครื่องจักรราชาเหมือนกับแมรี่ก็ได้นะ พอคิดแบบนั้นมันก็รู้สึกแย่นะ เมื่อเอ่ยถึงตรงนั้นเอง โซมะก็ได้ครุ่นคิดในใจว่า ถ้าหากตัวของเขานั้นยังกลายเป็นระบบที่ชื่อราชาอยู่นั้น ตัวเขาที่ยืนอยู่ตรงหน้าของพวกลีเชีย ไอชา โรโรอา และคุณจูน่านั้น จะทำให้พวกลีเชียนั้นยิ้มได้หรือเปล่า จะสามารถสัมผัสถึงน้ำตาของพวกลีเชียได้หรือเปล่า จะสามารถเป็นคนที่ทำให้พวกลีเชียนั้นยิ้มได้หรือเปล่า ซึ่งคำตอบของคำถามนั้น ก็คงจะเป็น ไม่แหละนะ ฉันน่ะอยากจะถูกรัก โดยผู้คนที่ยังเป็นมนุษย์ในฐานะมนุษย์นะคะคำพูดของมาเรียลอยขึ้นมาในหัวโซมะในจังหวะนั้นเอง นั่นสินะท่านมาเรีย ถ้าเกิดจะไม่รู้สึกตัวถึงน้ำตาของพวกลีเชีย ถ้าเกิดจะเป็นคนที่ทำให้พวกลีเชียยิ้มไม่ได้ แม้จะต้องทนทุกข์ทรมานกับภาระหนัก ต้องกลุ้มใจกับการตัดสินใจที่ยากๆ ยังไงตัวฉันน่ะ ไม่ยอมเป็นระบบพันนั้นดีกว่า เมื่อคิดได้ถึงตรงนั้น โซมะก็ได้เอ่ยขึ้นมาว่า ฉันน่ะเป็นมนุษย์ดีกว่าแล้วนะ จากนั้นก็ได้เดินตรงเข้าไปใกล้ๆลีเชีย แล้วกอดร่างกายเล็กๆนั่นเอาไว้ แน่นอนว่าการกระทำที่กระทันหันของโซมะนั้นก็ทำให้ไอชา คุณจูน่าและโรโรอาตื่นตะลึง อะ แหม เดี๋ยวนะคะ พี่เชียร์คนเดียวแบบนี้ขี้โกงนี่นะ เมื่อถูกทั้งสามคนมอง ลีเชียก็หน้าแดงกล่ำพลางทำตาตกใจ นี่โซมะ ปล่อยทีได้ไหมอ่ะ คือมันอยู่ต่อหน้าทุกคนนะ มันน่าอายนะ แม้ลีเชียจะพูดเช่นนั้น แต่โซมะก็ยังคงไม่ปล่อยเธอออกจากอ้อมกอด ก่อนจะเอ่ยไปกับฮาคุยะ ทั้งที่ยังกอดลีเชียไว้ว่า นี่ ฉันน่ะจะไม่เป็นราชาศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็จะไม่ยอมให้เรื่องราวเป็นไปตามที่รัฐสันตะปาปาต้องการหรอกนะ ถึงจะนึกแผนการได้แล้วก็เถอะ แต่ว่าก็คงใช้ได้แค่ถ่วงเวลาแล้วนะ แต่ถ้าเกิดสามารถลงลึกไปแก้ไขปัญหาของสาวกของศาสนาลูนาเรียที่อาจจะก่อให้เกิดปัญหาขึ้นมาได้ในอนาคต ก็คงจะดีแล้วนะ เดี๋ยวนะ ทำไมถึงพูดเรื่องจริงจัง ทั้งที่กอดฉันอยู่แบบนี้ล่ะ ถ้าอย่างนั้นการรับมือกับเรื่องนั้นให้กระผมจัดการเถอะครับ ตัวผมเองก็มีความคิดบางอย่างอยู่ แล้วก็อยากจะขอยืมมือท่านคังเอโทระกับหน่วยแมวดำหลายคนด้วยนะครับ เอ๊ะ ไงฮาคุยะเองก็คุยตามปกติอยู่ล่ะ ลีเชียยังคงหน้าแดงและสับสนกับสถานการณ์ที่โซมะกับฮาคุยะต่างคุยเนื้อหาที่แสนจริงจังกัน โดยที่โซมะยังคงกอดตัวเธอไว้อยู่ เข้าใจละ งั้นพรุ่งนี้มาปรับแผนกันเถอะนะ ทราบแล้วครับ เมิน นี่เมินฉันเลยสินะเนี่ย ฝากด้วยล่ะฮาคุยะ จากนั้นโซมะก็ได้เกาแก้มขึ้น พลางหันไปหาคุณจูน่า ไอชา และโรโรอา ขอโทษทีนะ แต่คืนนี้ ช่วยให้ฉันอยู่ลำพังกับลีเชียทีสิ วินาทีนั้นเอง ไอชา คุณจูน่า และโรโรอา ก็เบิกตากว้างขึ้น เนื่องจากทุกคนได้เข้าใจถึงความหมายถึงสิ่งที่โซมะพูด ในส่วนของลีเชียที่ส่งเสียงค้านมาตลอดก็ได้เงียบลง และทำปากพังงาบพังงาบอย่างกับปลาทอง ดาลิงแบบนั้นมัน คุณโรโรอาคะ คุณจูน่าวางมือลงบนไหล่ของโรโรอาที่กำลังกลับมารู้สึกตัวและกำลังจะถามขึ้น จากนั้นก็กระซิบบางอย่างเบาๆกับโรโรอาและไอชา แล้วหันมาโค้งให้กับโซมะ ถ้าอย่างนั้นฝ่าบาท องค์หญิง พวกเราขอตัวก่อนนะคะ ราตรีสวัสดิ์นะคะฝ่าบาท องค์หญิง บูบู พี่เชียร์ไว้มาเล่าให้ฟังด้วยนะ ว่าเป็นยังไงนะ โรโรอากับไอชาได้เอ่ยขึ้น แล้วรีบตามหลังคุณจูน่าไป ถ้าเกิดอย่างนั้นไว้พบกันพรุ่งนี้นะครับ ราตรีสวัสดิ์นะครับ ฉันจะรักษาความปลอดภัยนอกห้องเองค่ะ พวกนายท่านเชิญตามสบาย ไม่ต้องรีบค่ะ จากนั้นฮาคุยะกับคาร่าเองก็ออกไป จนภายในห้องทำงานตอนนี้นั้น เหลือเพียงแค่โซมะกับลีเชียอยู่สองคน โซมะนั้นได้อุ้มลีเชียที่ยังคงตัวแข็งทื่ออยู่ขึ้น ก่อนจะคิดว่า ค่อนข้างเบาเลยแฮะ ถึงจะมีกล้ามเนื้ออยู่หน่อยๆ แต่ว่าร่างกายนี้ก็บอบบางสินะ จากนั้นก็ได้วางลีเชียลงบนเตียงอย่างง่ายที่ติดตั้งอยู่บริเวณริมห้อง และแล้วในที่สุดลีเชียก็กลับมารู้สึกตัว โซมะ นี่มัน หมายความว่าอย่างนั้นสินะ ลีเชียหน้าแดงก่ำถามขึ้นเช่นนั้น ด้วยท่าทีของลีเชียนั่นเองทำให้ตัวของโซมะก็รู้สึกร้อนขึ้นที่แก้มเช่นกัน ก็ตั้งใจว่าจะทำแบบนั้นน่ะ งั้นเหรอ ไม่ได้เหรอ เปล่านะ ไม่ใช่ว่าไม่ได้ ฉันเอง ก็รอมาตลอดด้วย ลีเชียส่ายหัวอย่างลนลาน คำพูดแผ่วเบาลงในช่วงท้ายของประโยค แต่ว่าทำไมถึงกระทันหันแบบนี้ล่ะ ก่อนหน้านี้ก็อิดออดมาขนาดนั้นนี่นา ลีเชียได้เอ่ยถามขึ้นไปเช่นนั้น โซมะที่ยังคงเขินอยู่ก็ได้ตอบกลับไปว่า ก็ก่อนหน้านี้คิดเอาไว้ว่าหลังจากที่ประเทศมั่นคงแล้ว แล้วก็หลังจากที่รับผิดชอบต่างๆนานาได้แล้ว ก็จะทำตามขั้นตอนที่เหมาะสมอะไรพวกนั้นอยู่หรอกนะ แต่ว่าพอเห็นแมรี่แล้ว ฉันเองก็คิดน่ะว่าอยากจะเป็นมนุษย์ แล้วพอคิดแบบนั้นก็ทนไม่ได้ขึ้นมานะ ตัวฉันน่ะอยากจะให้ลีเชียรับเอาแรงกระตุ้นในฐานะมนุษย์คนหนึ่งของฉันเอาไว้ด้วยนะ ใช่แล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นในห้องณตอนนี้ คงจะเป็นผลกระทบมาจากคำพูดของท่านมาเรียยูโฟเรีย ที่พูดเลยว่า อยากจะถูกรักจากผู้คนโดยที่ยังเป็นมนุษย์ในฐานะมนุษย์ ด้วยคำพูดนั้นทำให้โซมาเองก็ได้ตระหนักว่าตัวของเขาก็อยากจะถูกพวกลีเชียรักโดยที่ยังเป็นมนุษย์ในฐานะมนุษย์นั่นเอง เมื่อคิดได้เช่นนั้น โซมะก็ทนไม่ไหวขึ้นมา แต่ว่าคือครั้งแรกในห้องบริหารงานนี่ไม่ค่อยมีเสน่ห์เลยแล้วนะ ลีเชียที่กำลังถอดเสื้อนอกออกมาพับไม่ให้ยับ ยิ้มพลางพูดขึ้นมาเช่นนั้น ตัวของโซมะเองก็กำลังถอดเสื้อนอก แล้วดึงลีเชียที่สวมแต่ชุดชั้นในสีขาวเอาไว้เข้ามากอด โดยที่ไม่รู้ว่าตอนนี้คนที่กำลังตัวสั่นอยู่คือลีเชียหรือว่าโซมะ หรือว่าอาจจะเป็นทั้งคู่ เนื่องจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นณตอนนี้เป็นสถานการณ์ที่ทั้งสองคนยังไม่คุ้นเคย จากนั้นโซมะกับลีเชียก็ได้กอดกันอย่างเก้งก้าง และจุมพิตกันหนึ่งครั้ง ก่อนที่โซมะจะกระซิบเข้าไปข้างๆหูของลีเชียว่า ถ้าเกิดอย่างนั้นเปลี่ยนที่ไหมล่ะ เมื่อได้ยินเช่นนั้นลีเชียก็ยิ้มขึ้นพลางส่ายหัว ไม่ละ ที่นี่แหละ เพราะว่าที่นี่ เป็นที่ที่ฉันได้เจอกับนายครั้งแรกนี่นะ และแล้วเรื่องราวของคืนนี้ก็ได้ผ่านไป อะ ไม่มี 16.5 หรอกนะครับ มีแค่นี้แหละครับ ขอโทษด้วย เมื่อโซมะลืมตาขึ้นจากแสงแดดที่ส่องเข้ามาจากทางหน้าต่าง ก็พบว่ามีใบหน้าของลีเชียอยู่ตรงหน้า เนื่องจากตัวของโซมะกับลีเชียนั้น ทั้งสองคนนั้นนอนอยู่บนหมอนใบเดียวกัน ระยะห่างจึงเรียกได้ว่าค่อนข้างใกล้ และทุกครั้งที่ลีเชียส่งเสียงหายใจออกมา หน้าอกที่นุ่มใต้ผ้าห่มก็จะขยับขึ้นลง แค่มองเห็นภาพนั้น ความดีใจ ความเขินอาย และความรักใคร่ก็ต่างพุ่งทะลักออกมา ปะปนกันจนอารมณ์ของโซมะอธิบายได้ไม่ถูก แล้วโซมะจึงได้เอื้อมมือไปยังแก้มของลีเชีย ลีเชียบิดตัวจักจี้ก่อนจะค่อยๆลืมตาขึ้นมา ในสภาพที่ยังกึ่งหลับกึ่งตื่นอยู่นั้น ลีเชียมองไปรอบๆ ราวกับไม่รู้ตัวว่าที่นี่คือที่ไหน จากนั้นเมื่อเห็นโซมะ ลีเชียจึงได้เอ่ยออกไปว่า อะ โซมะ อรุณสวัสดิ์ จากนั้นลีเชียก็ได้ยิ้มให้โซมะ เป็นรอยยิ้มที่นุ่มนวลราวกับแสงอาทิตย์ที่กำลังส่องเข้ามาเลยทีเดียว ด้วยคำพูดเช่นนั้นของลีเชียทำให้โซมะดึงตัวของเธอเข้ามากอด โธ่ โซมะนี่ละก็ทำอะไรเนี่ย ก็อยากจะมองอยู่อีกสักพักหรอกนะ แต่ว่าโทษทีนะลีเชีย ตื่นทีเธอะ เมื่อโซมะเอ่ยขึ้นมาเช่นนั้น ก็ได้พยายามเขย่าตัวให้ลีเชียตื่นเต็มสติ เมื่อลีเชียรู้สึกตัวเต็มสติแล้ว ตัวของเธอนั้นก็หน้าแดงก่ำ ดวงตาเบิกโพลงจนทำให้รู้สึกได้ว่าเหมือนกับจะได้ยินเสียงปุ้งขึ้นมา จากนั้นตัวของเธอก็ดึงผ้าห่มขึ้นมาปิดจนถึงจมูก บางทีอาจจะเป็นเพราะตอนนี้นั้นลีเชียได้เข้าใจสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมาทั้งหมด ความอายก็ปะทุขึ้นมา แน่นอนว่ารวมในส่วนของเมื่อคืนด้วยแหละนะ เมื่อเห็นลีเชียตื่นขึ้นมาเช่นนั้น โซมะก็ได้เอ่ยขึ้นมาอีกครั้งว่า อรุณสวัสดิ์ลีเชีย อรุณสวัสดิ์ อย่ามองนักสิ ลีเชียเอ่ยขึ้นมาเช่นนั้น อย่ามองอะไรกัน เมื่อวานนี้ก็โอ้โอ้ยโอ้ยโซมะถูกลีเชียเอาหมอนดันเข้ามาที่หน้า อะไรที่มันน่าอายก็น่าอายนั่นแหละ ลีเชียนั้นกอดผ้าห่มเอาไว้พลางจ้องโซมะอย่างขุ่นเคือง อะน่ารักจริงๆแฮะ น่ารักจนอยากจะจู่โจมอีกทั้งอย่างนี้เลยแล้วนะ โซมะคิดเช่นนั้นในใจ จากนั้นตัวเขาก็ได้พึมพำขึ้นมาว่า ไม่อยากทำที่ห้องบริหารงานอีกแล้วแฮะ เอ๊ะ ทำไมล่ะ ก็เป็นที่ทำงานนี่นะ ต้องรีบขอให้เก็บกวาดนะอยากจะจูจีมากกว่านี้แท้ๆ แถมต้องตื่นแบบนี้มันน่าเศร้าเกินไปนะ งั้นเหรอ ลีเชียยังคงตอบโซมะขึ้นมาเช่นนั้น พลางมองโซมะที่ลุกขึ้นจากเตียงไปสวมเสื้อผ้าชุดเมื่อวาน เนื่องจากทั้งสองคนไม่ได้นำชุดมาเปลี่ยน จึงต้องกลับไปเปลี่ยนที่ห้องของตนเอง ซึ่งหลังจากที่โซมะสวมเสื้อผ้าเสร็จ ก็ถามกาลีเชียว่า คือร่างกายเป็นอะไรไหมน่ะ ก็ไม่มีแรงหน่อยๆนะ งั้นเหรอ งั้น ฉันจะไปขอให้พวกสาวใช้เก็บกวาดนะ ฝากด้วยนะ หลังจากทั้งสองคนสนทนากันเช่นนั้น โซมะก็จูบลงบนหน้าผากของลีเชีย ก่อนจะเดินออกไปนอกห้องบริหารงาน เมื่อเปิดประตูออกมา โซมะก็พบคาร่าที่หน้าแดงกำพลางหลบสายตาของเขา พร้อมกับเมดสาวอีกคนที่ยืนอยู่ข้างๆ เซเลน่าที่กำลังยิ้มอย่างอ่อนโยนอยู่ เดี๋ยวนะ คาร่าที่เป็นคนยืนคุ้มกันอยู่ก็ยังพอเข้าใจ แต่ว่าไงเซลีน่าถึงอยู่ด้วยล่ะเนี่ย จากนั้นเซลีน่าก็แสดงรอยยิ้มขึ้นมาเล็กน้อย ก่อนจะพูดขึ้นมาว่า เมื่อคืนสนุกน่าดูเลยสินะคะ แหมโซมะที่ได้ยินเซลีน่าเอ่ยขึ้นเช่นนั้น ก็ได้แต่คิดว่าพอถูกคำพูดนี้พูดใส่เข้าจริงๆ มันดูหงุดหงิดน่าดูเลยแฮะ จากนั้นตัวเขาจึงได้เอ่ยตอบกับเซลีน่าไปว่า ตื่นเช้าจังนะ หัวหน้าสาวใช้ เพราะดิฉันเป็นสาวใช้ติดตามขององค์หญิงด้วยนะคะ เมื่อพูดจบเซลีน่าก็ก้มหัวลงด้วยท่าทีที่สง่างาม โซมะที่เห็นท่าทางเช่นนั้น ก็ได้แต่คิดว่า แบบนี้คงสนุกอยู่แง่ๆเลยล่ะ แต่เอาเป็นว่าอย่าพูดดีกว่านะ ถ้าเกิดพูดออกไป คงจะโดนสวนกลับมามากกว่านั้น 3-4 เท่าแล้วนะ ไม่อยากไปยุ่งกับคนซาดิสแบบนี้ด้วยเนะ่ยเมื่อคิดได้เช่นนั้น โซมะก็ได้เอ่ยออกไปว่า งั้นเซลีน่า คาร่า ฝากจัดการลีเชียกับห้องทีนะ ทราบแล้วค่ะ ไปกันเถอะค่ะ คุณคาร่า ค่ะ หัวหน้าสาวใช้ จากนั้นเซลีน่ากับคาร่าก็โค้งให้หนึ่งครั้ง ก่อนจะเข้าไปในห้องบริหารงาน ซึ่งหลังจากทั้งสองคนเข้าไป โซมะก็ได้ยินเสียงออกมาว่า เซลีน่า ฉันยังโป๊อยู่เลยนะ มันไม่เป็นระเบียบค่ะ ช่วยรีบลงมาด้วยค่ะ ไม่อย่างนั้นจะให้คุณคาร่ายกออกไปนอกห้องทั้งเตียงนะคะ เดี๋ยวก่อนคาร่า อย่ายกเตียงนะ ขอโทษนะลีเชีย ถ้าเกิดต่อต้านหัวหน้าสาวใช้ ฉันจะเจอเรื่องน่าอายทีหลังน่ะ ว้าย ก็มีเสียงเอะอะเช่นนั้นขึ้นมาไล่หลังของโซมะ จากนั้นโซมะก็ได้ตีแก้มตนเองเพื่อเปลี่ยนอารมณ์ไปหนึ่งที เอาละ ถ้าเกิดเพื่อปกป้องครอบครัวที่รัก ต่อให้เป็นรัฐศาสนา ก็จะทำให้อยู่ในกำมือเองแล้วนะ งั้น ไปวางแผนชั่วกับฮาคุยะเลยดีกว่า จากนั้นตัวของโซมะก็เดินสบายๆไปบนทางเดิน เอาละครับผมเพื่อนๆทุกคน ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับเหตุการณ์ความรักของลีเชียใน EP ที่ 6 นี้ จะเห็นได้ว่าในที่สุดโซมะกับลีเชียก็ได้สมหวังดังใจอะไรกันไปเรียบร้อยแล้ว ก็ในส่วนของ EP นี้ก็จะเรียกได้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณตรงนี้นั้น ส่วนหนึ่งเป็นเพราะการพบกันของราชาโซมะกับสตรีศักดิ์สิทธิ์แมรี่ แต่อีกส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะคำพูดของท่านสตรีศักดิ์สิทธิ์มาเรียยูโฟเรียแห่งจักรวรรดิแกนเคออสนั่นเอง ภายหลังจากที่โซมะได้ตระหนักถึงความต้องการในการเป็นมนุษย์ของตนเองแล้ว ตัวของเขาจะวางแผนชั่วอะไรกับฮาคุยะต่อ ก็ต้องขอให้เพื่อนๆทุกคนไปติดตามรับชมรับฟังกันได้ในคลิปต่อๆไปนะครับ ในท้ายที่สุดนี้ ผมก็ต้องขอกล่าวขอบพระคุณเพื่อนทุกคนที่ยังอยู่กันถึงจุดๆนี้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณสำหรับทุกไลค์ทุก Subscribe ที่ยังคงเป็นกำลังใจกันอยู่ด้วย ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับผม บ๊ายบาย